จ่ายตังค์ยังเนี่ย
ฮะ
จ่ายตังค์ยัง
จ่ายตังค์แล้ว
ซื้ออะไรมั่งวันนี้
ซื้อของแล้วก็ไม้
เหรอไอ้ปลูกกันใช่ไหม เดี๋ยวตาชอบกินผักไหม ชอบไหมครับ
ชอบ
โอเค
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราก็จะเข้าสวนผักเพื่อปลูกผักกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปปลูกเราก็ได้มาแวะ
ไป
ซื้อพันธุ์ผัก ตรงนี้ก็จะขายทั้งอาหารแล้วก็ อุปกรณ์เกี่ยวกับการตกแต่งบ้านด้วยนะครับ รวมถึงพืชผักทางการเกษตรด้วยนะครับ ครับแปลงที่เห็นอยู่นี้คือแปลงกะหล่ำปีนะ เป็นของเกษตรกรชาวญี่ปุ่น อันนี้เขา ปลูกเพื่อการพาณิชย์นะครับ ปลูกแล้วก็จะส่งตาม ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ส่วนแปลงผักของเราก็อยู่ข้างในสุดนั่นนะครับ คนญี่ปุ่นที่รู้จักกัน ก็เรียกว่าคุณตาแล้วกันนะครับ คุณตาเขาก็แบ่งที่ให้เราปลูกนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวแกก็ ปลูกอยู่เหมือนกันนะครับ วันนี้มีแผนก็คือว่า หลังจากปลูกผักเสร็จก็จะพาลูกไปเล่นฟุตบอลกันนะครับ ก็เลยเห็นใส่ชุดเป็นชุดออกกำลังกาย ก็สามคน ลงแรงช่วยกันในสวนผักนะครับ น้องโยตาก็ ลุยเต็มที่นะครับ ตรงนี้ก็ชักร่องเพื่อที่จะปลูกผักบุ้งนะครับ พ่อสอนให้ก่อน แล้วตอนนี้น้องโยตาก็ลงมือเองเลยนะครับ ส่วนผักที่ปลูกวันนี้ก็จะมี ผักบุ้งนะครับ แล้วก็แมงลัก แล้วก็พริก แล้วก็มะเขือขาวพันธุ์ของไทย แล้วก็แตงโม มะละกอ ต้นกะเพรา แล้วก็บวบเหลี่ยม แล้วก็ผัก จากซูเปอร์ญี่ปุ่นก็คือ ปาเซริ ครับ แล้วก็มีอีกอันนึงก็คือ ถั่วฝักยาวนะครับ ก็ได้ไปซื้อพันธุ์ผักจากเพื่อนคนไทยนะครับ ที่เขามีเฮาส์นะฮะ เฮาส์ก็คือโครงขนาดใหญ่แล้วก็ ใช้พลาสติกคลุมนะครับ แล้วก็เข้าไปปลูกผักในนั้นได้ ตรงนั้นอุณหภูมิก็จะไม่หนาวเท่าข้างนอกนะครับ ผักนี้ก็จะเพาะพันธุ์ตั้งแต่เดือน มกรากุมภาไว้แล้วนะฮะ ก็ พอถึง ช่วงเดือนเมษา อากาศก็จะเริ่มอบอุ่นขึ้นก็เอาพันธุ์ผักที่เพาะพันธุ์ไว้มาปลูกได้นะฮะ มาดูสิผักเราจะรอดทุกต้นไหมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแตงโมนะครับ ปลูกไว้สามต้น ตรงนี้ก็ มะเขือเทศนะครับ ต่อไปก็จะเป็นบวบเหลี่ยม แล้วก็ แตงกวา แล้วก็ถั่วฝักยาวนะครับ นี่ถั่วฝักยาว อันนี้พันธุ์ คุณพ่อเอามาจากเมืองไทยนะฮะ ไปเอามาให้ที่ญี่ปุ่นเองเลย ดูซิต้นมะละกอเป็นไงบ้าง อ๋อ ยังสดชื่นดีอยู่ แต่เบี้ยเล็กมากเลยนะ จะรอดไหมเนาะ อ่า ส่วนผักบุ้งน้องโยตะปลูกไว้ก็ เกิดขึ้นมาแล้ว อืม อันนี้เป็นพริกหยวก แล้วก็มะเขือยาวนะครับ มะเขือขาวของไทยก็มี ตรงนี้ก็จะเป็นพริก กับต้นแมงลักนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะทำค้างถั่วกันนะครับ อยากช่วยพ่อ มาช่วยแป๊บนึงก็ได้แผลซะละ น้องโยตะ เอามือไปลูบเปลือกไม้ไผ่นะฮะ ก็เลยเป็นแผลเลย ถามแล้วบอกไม่เจ็บ เจ็บนิดหน่อย ครับข้างหลังสวนผักเรานี้ก็จะเห็นว่ามีรถไฟวิ่งอยู่นะครับ รถไฟนี้ก็จะวิ่งอยู่ประจำนะ น่าจะไม่เกิน สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ก็จะมีขบวนต่อไปมาอีกนะครับ ครับก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ค้างถั่วของเรา ก็ยังเหลือตรงด้านบนนะฮะ สัปดาห์ต่อไปผมว่าจะเอามีดมาแล้วก็มาตัดโน้มลงนะครับ เพราะว่าทิ้งไว้อย่างนี้มันจะสูงมาก แล้ว เวลาถั่ว หรือว่าแตงกวา มันก็จะขึ้นสูงตามนี้นะฮะ มันจะ เก็บไม่ได้นะครับ ผมก็จะตัดแล้วก็จะโน้มลงอีก แล้วก็ตอนนี้ก็จะปลูกถั่วฝักยาวเพิ่มนะฮะ ก็ได้เพาะพันธุ์มาจากที่บ้านแล้ว อันนี้คือปุ๋ยคอกนะครับ ก็เขียนไว้นี่ว่ามูลวัวนะครับ ผมก็จะใช้ปุ๋ยคอกหว่านผักที่ปลูกไว้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็พอจะมีพื้นที่ให้ปลูกผมก็จะ ปลูกอย่างนี้แหละครับ ก็ปลูกติดต่อกันมาสองปีแล้ว โชคดีที่คุณตาแก เอื้อเฟื้อ ที่ปลูกผักให้เรานะฮะ ก็ดีเหมือนกันครับปลูก ไว้กินเองนะครับ แล้วก็มีความ เพลิดเพลินกับสวนผักของเราไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับ ครั้งหน้าก็เดี๋ยวเราจะมา อัปเดต สวนผักของเราให้ดูเรื่อยๆนะครับ โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ พูดไป
แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณค่ะสวัสดีครับ
ไปแล้ว วิ่งรถไฟ